โอเคครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นสกูตเตอร์นะครับแล้ววันนี้ผมจะเล่นกับน้องน้ำตาด้วย
เร็ว
ซึ่งเป็นน้องของผมนะครับ
เบาๆด้วย
แล้วผมจะเล่น perfect ให้ทุกคนดูว่าการเล่นสกูตเตอร์เนี่ยมันเล่นยังไง แล้วผมจะโชว์ให้ดู มาครับตามมา มาเลยค่ะทุกคน ทุกคน มาครับทุกคน อันนี้แบบไกลสุดเลยนะครับ มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับการที่ผมทำนั่นคือสิ่งที่ เราเล่นสกูตเตอร์เนาะ ก็พี่น้องคนไหนที่เล่นสกูตเตอร์นะครับ ก็ต้องระวังด้วยเผื่อถ้ามีน้ำหรือมีอะไรบนข้างถนนจะเล่นเหมือนผมเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับเราจะพลาดล้มได้ นั้นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย